โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเราอย่างเห็นได้ชัด จนกลายเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ หรือ New Normal ที่ดูแปลกไปจากเดิม New Normal ก็คือสถานการณ์ พฤติกรรม การปฏิบัติต่างๆที่เราอาจไม่คุ้นเคย หรือเป็นสิ่งผิดปกติก่อนหน้านี้ แต่กลายมาเป็นมาตรฐานปกติในปัจจุบันไงล่ะครับ อย่างช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เห็นได้ชัดในประเทศไทย เพราะไม่ว่าจะเดินทางไปไหน คนไทยก็จะสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ออกจากบ้าน หรือทำกิจกรรมต่างๆ โดยทุกคนจะรักษาระยะห่างทางสังคมกับคนที่ไม่รู้จักเสมอ รวมถึงยังมีการพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวสำหรับทำความสะอาดมือ หรือของใช้บางอย่าง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ แม้กระทั่งกิจกรรมบางอย่างที่เคยทำร่วมกันเป็นกลุ่ม ต้องปรับเปลี่ยนไป เช่น การรวมกลุ่มกันไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ครั้งละเกือบสิบคน คงต้องงด เพราะถึงอย่างไรก็ต้องนั่งแยกกันคนละโต๊ะ ร้านตัดผมหรือร้านเสริมสวย ต้องเปลี่ยนจากการให้ลูกค้ามานั่งรอคิวในร้าน เป็นการต้องโทรศัพท์หรือไลน์เพื่อจองคิวล่วงหน้า หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน หากไม่มีความจำเป็น การทำธุรกรรมต่างๆ จึงต้องหันไปพึ่งพาแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน หรือธุรกรรมออนไลน์มากขึ้น เช่น การชำระค่าบริการ ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบัตรเครดิต รวมถึงการติดต่อหน่วยงานราชการ ส่วนการทำงาน ขณะนี้หลายออฟฟิศกำลังพัฒนาระบบ e-Office ขึ้นมาใช้งาน เริ่มมีการ meeting นำเสนอ และรับส่งงาน ข้อมูลงานออนไลน์ เพื่อรองรับการทำงานแบบ Work from Home อีกแวดวง คือวงการการศึกษาที่ก่อนหน้านี้ พยายามเน้นเรื่องการพัฒนาระบบการเรียนการสอนออนไลน์มาโดยตลอด เห็นท่าคราวนี้จะต้องงัดขึ้นมาใช้แบบจริงจัง จึงนับเป็นเรื่องท้าทายของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงอุดมศึกษาที่ต้องเร่งพัฒนาระบบ e-learning แบบครบวงจร ควบคู่กับการพัฒนาครู และสำรวจความพร้อมของผู้เรียน เพื่อไม่ให้การศึกษาไทยหยุดชะงัก หากมองว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันก็คงใช่ครับ แต่ถ้ามองอีกที การระบาดของโคโรนาไวรัส หรือโควิด สิบเก้า ได้ช่วยเร่งให้สิ่งที่ควรจะเป็นบางอย่าง ถูกพัฒนาและนำมาใช้กันมากขึ้น โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้เกิดประโยชน์นั่นเอง แม้ว่าประเทศไทยของเราจะเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เราเห็นความร่วมมือร่วมใจของคนไทยที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับวิถี New Normal ได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้สถานการณ์การระบาดของโรคเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนเคร่งครัดในวิถีชีวิตแบบ New Normal รวมถึงปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับ เพราะโรคติดต่อจะไม่ติดต่อ ถ้าคนไม่ติดต่อกันนะครับ